คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิวตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูป รุ่นมาตรฐานแบบเริ่มต้น ราคาประหยัด พร้อมจัดส่งทั่วประเทศ สวัสดีครับท่านผู้ชมคอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวอีกหนึ่งตู้นะครับที่เตรียมจัดส่งที่พระนครศรีอยุธยาครับซึ่งเป็นรายการทางลูกค้าสั่งผลิตไว้นะครับรายละเอียดของตัวตู้ใบนี้นะครับเป็นตู้ประกอบใหม่นะครับขนาดกว้างด้านกว้างคืออยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาดูฝั่งนี้ก็ได้นะฮะ กว้าง 3.00 เมตร คือด้านตามแนวปากกานะครับ ยาว 6.00 เมตร ความสูงอยู่ที่2เมตร80ครับ โครงสร้างของตัวตู้ทั้งหมดเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิมนะครับ แล้วก็ถูกพ่นทับด้วยสี powder coat อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพเป็นสีขาวครับ ตัวตู้ครับมีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้าย 4 หู 4 มุม 4 ด้านนะครับ ตัวโครงสร้างทั้งหมดอย่างที่ผมแจ้งไปเหล็กซิงค์ปลอดสนิมใช้งานได้ยาวๆครับ ตัวผนังครับ ผนังเนี่ยจะเป็น Isowall นะครับ หรือถ้าท่านผู้ชม บางท่านนะครับ ถามว่า Isowall เป็นแบบไหน Isowall ก็จะคือแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านนอก แล้วก็แผ่นเหล็กเคลือบสีด้านใน และตรงกลางระหว่างแผ่นเหล็กครับ จะมีโฟม โฟมตัวนี้เรียกว่าโฟมโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ มีความหนาที่ 2 นิ้ว และเป็นมาตรฐานนะครับสำหรับการทำห้องเย็นห้อง clean room แล้วก็ห้องสำนักงานนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวผนังเนี่ยท่านผู้ชมหลายท่านก็จะเรียกควบกันไปว่าผนัง Isowall นะครับก็คือความหนา 2 นิ้วนั่นแหละครับ แล้วก็ตัวผนังเรานะครับจะมีแผ่นฟิล์มนะครับ เคลือบให้นี่นะครับ แผ่นฟิล์มก็จะเป็นตัวนี้นะครับเหมือนตัวที่ผ่านมานะครับเคลือบให้อันนี้ก็กันรอยให้เรียบร้อยทั้งภายในและภายนอกครับ แล้วก็ตัวประตูครับ ด้าน 6 เมตรนะครับ ประตูเนี่ยจะเป็นบานเปิดนะครับ ขนาด 1 เมตรนะครับ คูณ 2 เมตรนะครับ ตัวนี้นะฮะก็เป็นบานแบบกันไฟนะครับ ตัวนี้ พร้อมลูกบิดระบบล็อก 2 ชั้นให้เรียบร้อยแล้ว หน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับมีให้ 2 ชุดครับ สามารถสลับมุมได้ตามความต้องการการใช้งานนะครับ อย่างตำแหน่งมาตรฐานนี้ก็จะเป็น 1 ประตู แล้วก็ 2 หน้าต่างอยู่ด้านหน้าครับ ส่วนหลังคาครับ หลังคาจะเป็นระบบ ระบายน้ำลงสู่คานนะครับ แล้วก็เป็นหลังคาแบบ 2 ชั้น พร้อมฉนวนกันความร้อนนะครับ ก็จะเป็นฝ้าเมทัลชีต1ชั้น ฉนวนกันความร้อนแล้วก็หลังคาเมทัลชีตอีก 1 ชั้น ดังนั้นปลอดภัยเรื่องการรั่วซึมแน่นอนครับ ส่วนด้าน 3 เมตรนะครับที่เป็นด้านซ้ายมือของตัวตู้จะเป็นด้านทึบครับตัวนี้ก็เป็นผนัง Isowall นะครับ sandwich panel นั่นเองนะครับ ความหนาอยู่ที่ 2 นิ้วครับ แล้วก็ด้านหลังครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นทึบด้านหลังทั้งหมดนะครับ นี่นะครับตัวนี้ไล่มาครับ แล้วก็ด้าน 3 เมตร ถ้าหันหน้าเข้าตู้ฝั่งนี้จะเป็นด้านขวามือก็จะเป็นด้านทึบเหมือนกันครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้กว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร สูง2เมตร80 ใบนี้ครับ ผมพาท่านผู้ชมมาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ขออนุญาตปิดประตูนะครับ เนื่องจากว่าตัวตู้มีฉนวนกันความร้อนจะได้กันเสียงภายนอกเข้ามานะครับ นี่คือรายละเอียดภายในทั้งหมดนะครับ รุ่นนี้นะครับยังไม่ได้มีระบบไฟฟ้านะครับ แต่ปูพื้นกระเบื้องยางแผ่นให้เรียบร้อยแล้ว ภายในตู้ครับนี่ประตูทางเข้าเมื่อสักครู่ครับ หน้าต่างบานเลื่อนสลับมีให้ 2 ชุดนะครับ ตัวนี้ สามารถสลับมุมได้แต่แบบมาตรฐานจะประมาณนี้หมดนะครับ แล้วก็ผนังครับ Isowall นะครับ sandwich panel แบบ 2 ชั้นนะครับ หลังคาครับเป็นฝ้าเมทัลชีต1ชั้น แล้วก็ด้านบนจะมีฉนวนกันความร้อน แล้วก็เป็นตัวเมทัลชีตหลังคาอีก 1 ชั้นนะครับ พื้นครับพื้นเป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับถักอยู่บนโครงสร้างเหล็ก ซึ่งมีความหนาอยู่ที่ 18 มิลนะครับสำหรับสมาร์ทบอร์ด และก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางแผ่นแบบนี้นะครับ ตู้ใบนี้ท่านผู้ชมสามารถ จะไปดัดแปลงต่อก็คือเดินระบบไฟฟ้านะครับ ติดตั้งแอร์เพิ่มได้ หรือจะเป็น option ถัดไปของเรานะครับ ที่จะเป็นมีระบบไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งแอร์แล้วก็ฟรีขนส่งอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถดูในคลิปถัดไปได้นะครับอันนี้ผมจะทำเป็น step คลิปให้นะฮะ นี่คือรายละเอียดภายในทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมถามว่าร้อนไหมตัวตู้ครับผนังเนี่ย Isowall นะครับก็คือแซนด์วิชนะครับเป็นแผ่นเหมือนแซนด์วิช2ชั้นแล้วอันนี้ปลอดภัยกันร้อน หลังคายิ่งเป็นเมทัลชีต2ชั้นพร้อมฉนวนกันความร้อน ดังนั้นตู้ใบนี้เวลาเปิดแอร์เขาจะกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ สังเกตที่เสียงผมชัดเจนก้องขึ้น และก็เสียงรถภายนอกไม่มีเข้ามาเลยครับ เงียบกริบนะครับ แล้วก็ทุกชิ้นนะครับของตัวตู้เป็นของใหม่นะครับ และวัสดุนี้เป็นเหล็กซิงค์นะครับ ดังนั้นใช้งานได้ยาวๆนะครับ ทนทานแข็งแรงแน่นอนนะครับ ซ้อนกันได้นะครับ รุ่นที่มีห้องน้ำมีนะครับ สามารถ step ได้ว่าจะเป็นห้องน้ำเล็กห้องน้ำใหญ่ หรือจะซ้อนกันต่อกันนะครับ จากใบนี้3x6 เป็น 3x12 หรือจะเป็น 6x6 ก็สามารถเลือกได้นะครับ แต่รุ่นมาตรฐานเริ่มต้นคือตัวนี้เลยนะครับ สรุปครับ ตู้ใบนี้นะครับ กว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 2 เมตร 80 นะครับ แล้วก็มีฉนวนกันความร้อน Isowall นะครับ sandwich panel นะครับ เป็นฉนวนกันความร้อนของผนัง ส่วนหลังคาครับจะเป็นเมทัลชีตนะครับ 1 ชั้นแล้วก็ฝ้านะครับ แล้วก็เป็นฉนวนกันความร้อนแล้วก็เป็นหลังคาอีก1ชั้นก็คือหลังคา 2 ชั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มี 2 ประตู1นะโทษทีครับ 1 ประตู 2 หน้าต่าง มีระบบไฟฟ้าสามารถเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา 18 มิล แล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือรายละเอียด ภายนอกและภายในของตัวตู้กว้าง 3 เมตร ยาว 6 เมตร สูง 2 เมตร 80 ใบนี้ครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ 089-999-5345 หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท s i Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมครับในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมตู้สำนักงานบ้านสำเร็จรูป รุ่นเริ่มต้นแบบมาตรฐาน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ